มีเรื่องน่าสนใจมาฝากเช่นเคยใช่ไหมพี่อ๊อฟ
หลายเรื่องครับเรื่องปากเรื่องท้องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับที่เราต้องสื่อสาร
อืม ครับ โอ้นะเอาเรื่องแรกก่อนเลยพี่อ๊อฟ
<laughs> นะครับ เรื่องแรกครับมาจากประชุมครม.ครับครม.เขาก็ไฟเขียวมาแล้วนะฮะให้ปรับลดส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเป็นเวลา3
ครับ
เดือนด้วยกันตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาไปเลยนะฮะ
อืม
มาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ โดยรัฐนะฮะจะจ่ายสมทบในอัตราอยู่ที่ 2.75% เหมือนเดิมนะครับซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีการลดเงินสมทบแบบนี้ไปหลายครั้งแล้ว
อันนี้ก็เหมือนขยายเวลาออกไปอีก
ใช่ประมาณนั้น
ครับ
นะฮะแล้วก็ส่วน ผู้ประกันตนมีผู้ประกันตนแบบไหนบ้างนะฮะแบบแรกคือม.33 นะครับ
อืม
ก็ นายจ้างและผู้ประกันตนม.33 เนี่ยจากเดิมที่จ่ายฝ่ายละ 5% ก็จะลดเหลืออยู่ฝ่ายละประมาณ
ครับ
3% เท่านั้น
3% อืม
นะครับส่วนผู้ประกันตนม.39 ครับก็ปรับลดการจ่ายเงินสมทบจากเดิมในอัตราเดือนละ300ขออภัยครับ432 บาทเหลือ240 บาท
ครับ
ต่อเดือน
อ่า
ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เกือบเกือบ200นะ
ครับ
สำหรับม.39
ก็ยุคข้าวยากหมากแพง
ใช่ใช่
นะ เงินที่ลดลงไปก็เอาไปบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายอย่างอื่นได้อืม
นะ 2% ของลูกจ้าง ก็โอเคแหละระดับหนึ่งแต่
อืม
2% ของนายจ้างเนี่ยโอ้โห
เยอะนะครับ
ถือว่าหายใจได้คล่องเลยนะฮะ
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ทางภาครัฐนะฮะทางโดยเฉพาะในส่วนของครม.ฮะก็อนุมัติมาเพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องให้ผู้ประกันตนแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายของนายจ้างด้วยนะครับ
ครับ อืมครับ
ก็ ถือว่าวางแผนนิดนึงในเรื่องของการใช้เงินในช่วงนี้หน่อยแล้วกันนะครับก็ประคับประคองกันไปครับ
อืม ครับ